วันนี้พาเพื่อนๆมาทำข้าวคลุกปลาทูตะลิงปิงค่ะ ไปเก็บตะลิงปิงกันนะ เอามาล้างให้สะอาดเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มีเครื่องเคียงนะคะ มีหอมแดงกระเทียม พริกแดงนะคะ ที่เด็ดก็คือตะลิงปิง แล้วก็มีปลาทูข้าวสวยค่ะ มาทำกันเลยนะ เดี๋ยวเรามาทำกันนะคะทำแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ข้าวสวยเทลงไป แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงนะคะ พี่วันใส่น้ำตาลแล้วก็ใส่ผงนัวค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้นะน้ำพริกนะคะ น้ำพริกลงไปด้วยเนาะ แล้วก็ใส่เครื่องเคียงทั้งหมดลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ ใครชอบตะลิงปิงมากก็สามารถใส่มากกว่านี้ได้นะ แต่พี่วันใส่แค่2ลูกค่ะกำลังดีนะกับข้าว1ถ้วยเนาะปลาทูนะคะใส่ลงไปเลย ทีเด็ดก็คือตะลิงปิงห้ามพลาดเด็ดขาด ใครชอบมากใส่มากได้เลยนะคะ แล้วก็คุเรคุเรนะคะ พี่วันก็ใส่ถุงมือด้วยการคุเรคุเรคุเรนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะนะคะเห็นไหมเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยว่ารสชาติเป็นอย่างไรบ้าง ฝีมือของเราเอง บอกเลยว่าอร่อยเด็ดมากค่ะเพื่อนๆเอาสูตรนี้ไปทำกันได้นะทำแบบง่ายๆเลยค่ะใครชอบตะลิงปิงมากก็ใส่มาก ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ได้นะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ